วิธีการแก้ไขกรณีที่ได้ทำการตั้งค่าให้มีการแจ้งเตือนเข้าไลน์แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อลองสแกนแล้วเนี่ยไม่ยังไม่มีการแจ้งเตือนนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายกรณีนะคะ โดยกรณีที่พบบ่อยเนี่ยมีอยู่สองกรณีหลักๆค่ะ คือหนึ่งลูกค้าทำการตั้งค่าการแจ้งเตือนผ่านไลน์ผิดนะคะ แนะนำว่าให้ลูกค้าเนี่ยนะคะ ไปเช็ควิธีการตั้งค่าใหม่นะคะ ได้ตามตรงปุ่ม ไอ ด้านบนนี้เลยนะคะ ทางร้านจะทำการแนบคลิปไว้ให้นะคะ ให้ลูกค้านะคะ ตรวจเช็คขั้นตอนอย่างละเอียดอีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่หากลูกค้าตรวจสอบแล้วนะคะ กรณีที่สองที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ อาจจะเกิดจากการที่ตัวโปรแกรมกับเครื่องสแกนนะคะ ยังไม่ได้ทำการจำกันนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตที่บริเวณด้านล่างของโปรแกรมเลยค่ะ จะมีลักษณะเป็นตัวไอคอนสี่ตัวนะคะ ให้เลือกไปที่ไอคอนตัวที่สองค่ะ ที่มีรูปเหมือนเครื่องสแกนนะคะ แล้วก็เขียนว่าอุปกรณ์นะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ลูกค้าลองทำการสแกนได้เลย โดยปกตินะคะ เมื่อลูกค้าเปิดเข้ามาไม่ต้องกดอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ และทำการสแกน ตัว Line นะคะ ก็จะทำการแจ้งเตือนเข้ามาค่ะ โดยวิธีสังเกตง่ายๆนะคะ ในส่วนของถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เนี่ยเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วขึ้นเป็นสีเขียวนะคะคำว่า connect นะ หมายความว่าเครื่องนะคะได้ทำการ connect อย่างสมบูรณ์นะคะ แต่หากลูกค้านะคะเปิดขึ้นมาลองสแกนแล้วก็ไม่ติด แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า disconnect นะคะ หมายความว่าอาจจะเกิดในกรณีที่สายแลนหลวมนะคะ ลูกค้าลืมเสียบสายแลนหรือว่าลืมต่อเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ ตามรุ่นของที่ลูกค้าใช้งานเลยค่ะ แนะนำว่าให้ไปตรวจสอบในการในการเชื่อมต่ออีกหนึ่งครั้งนะคะ และเมื่อทำการอลองสแกนแล้วติดแล้วนะคะ ทางร้านขอแนะนำในอีกหนึ่งขั้นตอนค่ะ เพื่อป้องกันการเชื่อมต่อที่หลุดนะคะ ให้ไปที่ระบบค่ะ และเลือกที่คำว่าเปิดใช้งานดึงข้อมูลอัตโนมัตินะคะ ในหัวข้อที่ทางร้านได้เลือกไว้แล้วค่ะ หัวข้อนี้เลยนะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ เลือกไปที่คำว่างานคำนวณนะคะ แนะนำว่าให้ติ๊กตามในภาพนี้ได้เลยนะคะ ก็คือติ๊กทั้งตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ป้องกันกรณีในอนาคตนะคะ ลูกค้าต้องการที่จะตั้งกะที่มีวันหยุดไม่ตรงกันนะคะ เครื่องก็จะสามารถทำการดึงรวบรวมข้อมูลได้ทั้งเจ็ดวันเลยนะคะ ก็คือจะทำการรวบรวมข้อมูลทุกครั้งที่เปิดโปรแกรมขึ้นมานั่นเองค่ะ และเลือกไปที่โหมดหนึ่งนะคะ ในส่วนของช่องที่เขียนว่าดึงข้อมูลทุกๆ ให้ลูกค้าเลือกใส่ได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ โดยทางในตัวอย่างนะ จะได้มีการเลือกว่าให้ดึงข้อมูลทุกๆห้านาทีค่ะ สังเกตได้จากทางมุม ที่เป็น ตรงแจ้งเตือน ตรงการแจ้งเตือนนะคะ เนี่ยค่ะ เวลามันจะห่างกันอยู่ สี่ นาทีนะคะ อย่างเช่น สี่โมงยี่สิบสี่ และ สี่โมงยี่สิบเก้า เนี่ยค่ะ เครื่องจะทำการดึงข้อมูลอีกครั้งหนึ่งทุกๆ ห้า นาทีนะคะ เลือกไปที่ดาวน์โหลดทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เลือกที่งานคำนวณตอนกี่นาฬิกานะคะ หากเราเปิดโปรแกรมไว้ เอ่อ ตอนไหนเนี่ยให้แนะนำให้เป็นตั้งตอนนั้น อย่างเช่น เราทำงานช่วง แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ เราอาจจะตั้งคำนวณอัตโนมัติช่วงสักช่วงเวลา แปดนาฬิกา หรือว่าหลังจากพนักงานทำการสแกน เช่น คำนวณอัตโนมัติช่วง สิบสองนาฬิกาอะไรประมาณนี้ค่ะ ระบบก็จะทำการดึงรายงาน ดึงการสแกนลายนิ้วมือนะคะ มาคำนวณเป็นรายงานค่ะ มาตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดที่บันทึกนะคะ และเมื่อบันทึกตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับไปที่หน้าตั้งค่าพื้นฐานอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้และให้กดบันทึกค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าไม่เคยเปิดการใช้งานในหัวข้อนี้มาก่อนนะคะ มันจะขึ้นว่าระบบนะคะจะทำการรีเซ็ตแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยเปิดระบบด้วยตัวเองอีกหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อลูกค้ากดตกลงระบบนะคะจะทำการดับลงไปลูกค้าสามารถเปิดขึ้นมาใหม่ได้เลยค่ะสำหรับการใช้สอนใช้งานในส่วนของการแก้ไขกรณีตั้งค่าการแจ้งเตือน Line และไม่มีการแจ้งเตือนนะคะ ก็ได้ไปสามารถติดตามการตั้งค่าในกรณีอื่นๆนะคะ ได้ที่คลิปถัดๆไป และหากมีข้อสงสัยนะคะ ในการทำงานขั้นตอนไหนนะคะ ก็สามารถ Comment มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ